พี่น้องสาวนางเพิ่นกำลังไปยามต้อนเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิได้บ่เห็นนะข้าวหน้าพี่น้อง ข้าวหน้าก็ออกแล้วเด้อพี่น้องเด้อติ เริ่มใส่ห่วงเลย พี่น้องนี่ เดี๋ยวสาวนางเพิ่นไปยามต้อนเดี๋ยวไปดูกันพี่น้องว่ามันสิได้บ่มื้อนี้เที่ยวนี้ เอาขึ้นไปหลายเที่ยวแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตามไปดูพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นไปยามต้อนยามลี่เพิ่น เด้ นางกำลังย่างไปอันนั้นก็แม่สาวนางเนาะแม่เฒ่าเพิ่น มา เอาปลาไปก้อยพร้อมพี่น้อง มีแม่เฒ่าแล้วก็สาวนางย่างก่อนเนาะ นี่พี่น้อง นะตามไปดูพี่น้องตามไปดู ว่าสิ ได้อยู่บ่เที่ยวนี่ ตามมาพี่น้อง ภาพสั้นพี่น้อง เอามือจับมือบนิ่ง งัวก็ผูกไว้ก่อนเนาะพี่น้องให้มันกินหญ้าตามคันนาก่อน อิหยังล่ะ ปลา
ปลามันปีน
โอ้ยปลาปีนลงพี่น้องโอ้ยเต็มอยู่พุ่นน่ะ
ตามมาพี่น้องมาเบิ่ง
ตามไปพี่น้องพุ่นน่ะสาวนางสิพาไป ยามต้นยามดีว่าสินั่นบ่สิได้บ่เที่ยวนี่ มาดูกันพี่น้องว่ามันสิได้บ่สาวนางมาฮอดต้อนเลย เอาขู่นี่ ปลาเดี๋ยวมาดูปลาพี่น้อง
ลงลงลงนี่มาไหลลงนี่ลง บาง
เนี่ยพี่น้องมาดูหน้าต้อนพี่น้อง โอ้ ทุกปลาพี่น้อง
สร้างเป็นไอ้ดง
มันรอดคือ
มาดูพี่น้องมาดู
ไอ้ดงโอ้ยรอด
หน้าต้อนนะพี่น้องเนี่ย เป็นฝูงเบลอเลยฮะฝูงเยอะแยะเลยเนี่ย
ปลาตัวบักใหญ่
ลาไม่เห็ดคือเก่าไปใช้นั่นนะไม่เห็ดสั้นสะบัดลง อันนี้ก็
ปลากรอบมาบ่ลง
เบาไม้เนาะเบาไม้อันนี้ หลันทรายพี่น้อง ล่อหล่อ
นี่นะมันขาดมันอยู่จ้ะ
มาดูกันพี่น้องโอ้โหปูนาก็เพียบเลยพี่น้อง
ตัวบักใหญ่
เอายายมาเสียสี บ่ จะเออเรามาเขาโทรมาเอา
มาข่างนี่ที่คือไปข่างพุ่น ลาคือไปข่างพุ่นเอาขึ้นพี่มองเก้าเนี่ย
แม่นี่บ่โอ้มันได้ล้านเถื่อ
เออ
แม่ไม่รัก
พี่เอามาเปิดข้างบนพี่ พี่น้องมาดูกันเพิ่นกำลังสะบัด โอ้นี่ได้เยอะอยู่พี่น้องมันอยู่มันอยู่ มันอยู่พี่น้อง
สามเถื่อเลยเด้
นี่พี่น้องได้อยู่โอ้
ได้อยู่พี่น้อง
เอาเว้ย
เอา
ที่ได้ฟักโคตัวนั้นเนาะ
ปลาซิวจะบ่เอาบ่
ไป
มาไหมมาเอาพี่ เอาแล้วมาเอาปลา
ตะเบิ่งเด้อ
โอ้ยเอาหายายสักวัน
กัน
เห็ดปลาแดก
วันแล้วจะเอาขึ้นตัวก็แบ่งเอาล้น
โอ้ยเอาทางกันเลยเลย
นี่พี่น้องมาดูก็ดู
แป๊บเดียวเลยครับป้า
ก็เต็ม
มันตั้งมันลงของปลาไปทันลงจังดีเนาะ
เออ
โอ้
อันเด้ เอามาหามันนั่ง
ได้อยู่ประมาณครึ่งทางพี่น้อง
จับดูแม่ นั่นแม่
อ๋อหนาต้อนพี่น้อง
แต่กระตาหันที่นาง
กระตาบ่
โอ้จนลายตา คุณนะ
กระตา
เป็นฝูงเลยปลาซิว
ของเจ้าทีเพิ่นแห่งบ่ว่าอีเนาะ
โอ้ยขอโทษ
แต่ย่านมันเต้น
นี่พี่น้องมาดูเทใส่กระตาแล้วสาวนางเทแล้ว
บ่ ของเจ้าทีเพิ่นบ่ว่า
ระวังมันดิ้นออกเด้อที อ๋อ
มันไปได้เอามาดูกระสอบ
กระสอบ
มันใช่กระสอบนะ
ไปแม่งมไว้
เออว่าหันแล้วจะปลาซิว
เอาปลาเข็งให้อัน พอไม้ไปอันแขวนเบ็ดนะ
อืม
ใส่ถุงน้อยนี่ เปิดด้วยไหมเปิดด้วยไหม
ปลาแดกมันขึ้นบด
เปิดให้กล้องมองด้วย
กูจะมันออก
โอ้ปลาขาวก็มีพี่น้อง
อู้กับปุ๊บมาใส่
ปลาช่อนด้วย
มันเลี้ยงลงบ่ได้ง่าย
โอ้ลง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 ไปบ่
มาปิดซะ
เขาก็ได้ช้องกับปุ๊ก
อีนะ
โอ้อันนี้เที่ยวที่สี่พี่น้อง
ยังไปเห็นมันขมลงมา
แม่ปลาคอมันเจ้าบ่เลือกใส่กระทงนี่ ในนาเฮากับมันลงแล้วนี่ก็กินบ่เบิดดอก
เอาไปซะเลยเนาะโอ้โหไปซะเลยเนาะ
เฮ็ดทางสุดให้นามันหัก บ่ลงจังมันก็ใช้ภาษานั่น